สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่เพื่อนๆนะครับ มากันที่วัดร้างนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ไม่มีพระจำพรรษาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยวัดให้ทิ้งร้างไปนะครับนะ แล้วมันมีสิ่งที่เขาร่ำลือว่ามันมีศาลาศาลาหนึ่ง ซึ่งเป็นศาลาเก่า แล้วค่อนข้างที่จะผีดุมากนะครับ เพราะว่ามีชาวบ้านหลายๆคนเคยเห็นนะครับนะ บางคนก็เห็นว่าเป็นมีผู้หญิงปริศนายืนอยู่ด้านในนะครับ บางทีก็เห็นมีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ อยู่นะ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคนหรือผีนะ แต่ประวัติของที่นี่เนี่ย เท่าที่ผมสอบถามกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ท่านเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดเลยเนี่ยนะครับ แกบอกว่ามันเคยมีพระเนี่ยผูกคอเสียชีวิตตรงนี้นะครับ แต่นานมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ท่านผู้ใหญ่บ้านยังเป็นวัยรุ่นนะครับนะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็อายุ 50 แล้วนะครับนะ แต่ว่าศาลาแห่งนี้เนี่ยมันเป็นศาลาที่สร้างมานานมากนะครับนะ อายุน่าจะ 50-60 ปีนะครับนะ เป็นศาลาเก่านะครับนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสำรวจนะครับนะ สำรวจทั่วทั้งวัดเลยหลาย ๆ จุดเลยนะครับนะ เห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับไป โอ้ยคุณผู้ชมครับ ขนลุกมากๆนะครับ ศาลาแห่งนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่า ชาวบ้านเขาใช้เก็บของเฉยๆนะ แต่ว่าในวัดนี้ ไม่มีพระจำพรรษาแล้ว ร้างมานานมากนะครับ แล้วสังเกตดูนะ ของอะไร ไม่หายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย อะไรข้างในวะ เชี่ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยแมว ไอ้หนู มึงได้ทำเสียงป่ะเมื่อกี้ ทำ ตกลงมึงทำเสียงใช่ไหม ฮะ ทำเสียง เออ กูปัญญาอ่อนแล้วเหี้ยคุยกับแมว เออปัญญาอ่อน มึงว่ากูปัญญาอ่อน ใช่ไหม เมื่อกี้เสียงมันอยู่ตรงนี้แล้วมาเดินมาเจอแมวคุณผู้ชม ก็เลยคุยกับแมว เชี่ยเลยวะ ขอไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยว มันมีคนคุยกันเลยวะ อุ้ยเหี้ยหลอนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุกครับ คุณผู้ชม บอกเลยขนลุกมากศาลาไม้นะครับปลวกไม่กล้าแทะนะครับ ตกลงใครทำเสียงเองทำเสียงเหรอไอ้เหมียว ฮะ ใช่ไหม โอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์นะลูกนะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ใครคุย เสียงคนคุยกันอะ เฮ้ย หลอนวะ เดี๋ยว หลวงตา เหี้ยอะไรวะ เสียงในห้องอะ เฮ้ย เสียงมารอบเลยวะ มันเหมือนมีเสียงคนเล่นกันน่ะ ตรงนี้เป็นวัดป่านะคุณผู้ชม เฮ้ย แถวนี้ห่างไกลบ้านคนนะครับ ห่างประมาณ 4-5 โลนะครับนะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหมียว มึงทำเสียงใช่ไหม ได้ทำเสียงไหม โอ้โห หนูเอ้ย อยู่เฝ้าวัดนะลูกนะ โอเค คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงสำรวจด้านในกันก่อนดีกว่า ไป คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาบริเวณท้ายวัดนะครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ โอ้ย ตกใจวะ เฮ้ย คือตรงนี้ต้องบอกนะครับ เป็นวัดป่านะครับ และดูรกร้างมาก ไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยนะครับนะ โอ้โห อุ้ย หลอน โอเค เดี๋ยวเราไปตรงจุดนู้นกันก่อนดีกว่านะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินมาตรงท้ายวัดนะ เดินมาตรงท้ายวัด แล้วตรงบริเวณนี้ นี่อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห บรรยากาศแม่งโคตรหลอนเลย ตรงนี้น่าจะเป็นศาลา เฮ้ย เหี้ย เงาใครวะ ใครอะ เอา หายไปแล้ว หายไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มันเหมือนมีเสียงคนเดินตลอดเลยอะ อุ้ย นั่น นั่น เสียงใครเดิน เสียงใครเดิน โอ้โห มาถึงก็ต้อนรับกันเลยเหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลาสวดพระอภิธรรมนะครับ เพราะตรงบริเวณนู้น มีเชิงตะกอนนะครับคุณผู้ชม แต่เชิงตะกอนดูจากลักษณะ ไม่ได้ใช้งานมานานมากนะครับ ใครวะ อุ้ย หลอนว่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ บรรยากาศโคตรวังเวงเลย มันมีเสียงตลอดเลยอะ เฮ้ย เชี่ย ล้มได้ไงวะ วันนี้อยู่คนเดียวนะคุณผู้ชม ไม่มีใครนะครับ โอ้โห เฮ้ย เชี่ย มาไงวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แรงว่ะ เหมือนมีเสียงหายใจอยู่ เหมือนมีเสียง เหมือนมีเงาอะไรก็ไม่รู้ ฟุบไปฟุบมา เฮ้ย เหี้ย ตกใจ อะไรอะ โอ้ หลอนว่ะ อะไรวะ เสียงอะไรอะ โอ้ หลอนกับไอ้เก้าอี้สองตัวนี่วะ เฮ้ย ขนลุก โคตรขนลุกเลยคุณผู้ชม โอ้โห ดูต้นไทร เฮ้ย เสียงใครคุยกันวะ โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตั้งสติแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้ถุนศาลานะครับ ซึ่งลักษณะของศาลาที่นี่นะครับ จะสร้างยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าจะคล้ายๆกับวัดบ้านแกที่จังหวัดอ่างทองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีโรง เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เหี้ยขนลุกว่ะ แล้วจะมีโรงเย็นนะคุณผู้ชม และมีเหล้าขาว โอ้โห หลอนมากๆ เสียงห่าอะไรวะ คือวัดที่นี่นะครับ ไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับนะ ร้างมานานมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยว โอ้โห ขนลุก เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ ใครวะ เฮ้ย ขนลุกว่ะ เหี้ย คุณผู้ชม มือผมจับไฟฉายอยู่นะ ออกก่อน ออกไปตั้งหลักก่อน โอ้ย ใครวะ โอ้โห ตู้พระไตรปิฎก เฮ้ย โต๊ะหมู่บูชา โห อยู่ครบ เฮ้ย โคตรหลอนเลยคุณผู้ชม โอ้ เฮ้ย อันนี้มีรูปพระราชินี มีรูปในหลวง เหมือนเป็นที่นอน ขออนุญาตเด้อ เฮ้ย อะไรอะ เหมือน เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ปิดได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า เฮีย เปิดไม่ออก เปิดไม่ออก เฮ้ย เปิดไม่ออกจริงคุณผู้ชม โอ้ย เอ้า เปิดออก โอ้ย ตกใจ เมื่อกี้เปิดไม่ออกจริง เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกว่ะ ไม่มี ไม่มี เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม ผมขอออกก่อนดีกว่า รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ใจเต้นรัวๆ นะครับ ออกก่อน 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 โอ้ย เฮ้ย